ทานอาหารเจยังไงให้ได้บุญในช่วงเทศกาลกินเจนะคะ มีเราหรือว่าเพื่อนเราเนี่ยกำลังตั้งใจที่จะกินเจ แต่เราสามารถช่วยเพื่อนๆนะคะ ได้บุญด้วยการทานอาหารที่มีความบริสุทธิ์แล้วก็ไม่เบียดเบียนสัตว์นะคะ ลักษณะของอาหารเจก็คือ 1. ไม่มีเนื้อสัตว์เป็นอาหารเจที่ปราศจากผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากสัตว์นะคะ อย่างเช่น เนื้อนมไข่ หรือแม้แต่น้ำผึ้ง 2. ไม่ใช้ผักที่มีรสหรือกลิ่นฉุนนะคะ อย่างเช่น กระเทียม หอมกุ้ยช่ายใบยาสูบนะคะ เนื่องจากว่าพวกนี้จะทำให้กระตุ้นพลังงานไม่บริสุทธิ์นั่นเอง 3. ทานผลิตภัณฑ์ที่เป็นธัญพืชนะคะ หรือว่าเต้าหู้ ซึ่งจะให้สารอาหารที่เป็นโปรตีน มีประโยชน์ต่อร่างกาย 4. อาหารเจนะคะ มักจะทานผักและผลไม้ไม่แปรรูปนะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนั่นเอง 5. การปรุงอาหารเนี่ยจะไม่ซับซ้อน โดยจะใช้วิธีการ นึ่ง ต้ม ตุ๋น อบ แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่แปรรูปนั่นเอง การกินอาหารนะคะ ให้ทั้งคุณและโทษค่ะ ถ้ากินมากเกินไปเราก็อ้วนได้เหมือนกันนะคะ หรือถ้ากินน้อยเกินไปเราก็จะไม่มีเรี่ยวแรงในวันนั้นทำให้ขาดสารอาหารได้ ดังนั้นเราควรจะทานให้สมดุลและ สามารถที่จะดูแลเรื่องน้ำหนักและรูปร่างของเราได้ด้วย สุขภาพดีๆก็จะตามมานะคะโคชซาร่ายินดีให้คำแนะนำนะคะ กดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ